เรื่องนี้ไปดูอุบัติเหตุสยองสมองเต็มถนน
วิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษ ก็อยากที่จะกินหมูกระทะให้คนในบ้านไปซื้อหมูกระทะ
นายคนนี้ครับคนที่บ้านรอกินหมูกระทะอยู่ครับนี่ก็กำลังรีบเลย เอาเฮ้ยล่วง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  โอ้ยกลิ้งกลิ้งโอ้ยเอาเฮ้ยหมูไส้ตับเลือดโอ้ยหมดเลยตกแตกใส่หมดเต็มตัวเลยครับโอ้ยเอา
เฮ้ยมอไซค์เป็นไงบ้างวะ
โอ้ยดูสภาพเดี๋ยวยับเยินเลยอะ
เฮ้ย สมองไหลเลยตายแน่ๆตายแน่ๆ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ตายไม่ตายสมองไม่ไหลหมูกระทะตกใส่
เฮ้ยเรียกอาสาดิเรียกอาสา
ลุง
อาสาไม่ต้องมาเขาแค่กามค้างเท่านั้นเองโอ้ยมันแค่ล้มลงไปแล้วกามมันค้างพูดไม่ได้แค่นั้นเอง
โอ้
ไม่ได้เป็นอะไร โอ้
เฮ้ยสงสัยตายแล้วมั้ง
แต่ตาเขายังลืมอยู่เลยเนี่ย
คงจะกล้ามเนื้อค้างอ่ะ
เฮ้ยยังหายใจอยู่เลยนะเนี่ย
กล้ามเนื้อกระตุกอ่ะสมองไหลขนาดเนี้ยจะรอดได้ไงวะ
หรือเป็นผีวะ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ไม่ผีเฮ้ยนั่นไงลุกมาแล้ว
โอ้ย โอ้ กว่าจะขยับได้โอ้ย เอา
ไม่ต้องกินแล้ว
หมดกันหมดกัน หมูกระทะเละเทะหมดเลย โอ้ยต้องกลับไปซื้อใหม่อีกรอบแล้ว
ผีไปแล้ว
เอามาดูอะไรเนี่ยไปไปไปลบ
ไปซื้อหมูกระทะ
ไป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  โอ้ย กินหมูกระทะ โอ้ยคนที่บ้านรอแย่เลย
อะไรวะเนี่ย
หมูกระทะ
หมูกระทะจริงด้วย
หมูกระทะหมูกระทะจริงๆเลิกงงกลับบ้านโอ้ย ยังไง ก็งงอ่ะ
หมูกระทะจริงด้วย
โอ้อะไรของมันวะ โอ้ทำไง
ขับรถมาได้ถึงกลางทางโดนปิกอัพชนท้ายรถก็กระเด็นตัวเองก็กระเด็นแล้วไอ้หมูกระทะนั่นก็แตกกระจุยกระจายตัวตับตัวไส้ตัวหมูแบบถุงแตกแล้วก็มาโปะอยู่บนหัวเกิดอาการตกใจกรามค้างพูดไม่ได้เพื่อนบ้านผ่านไปเห็นเกิดอุบัติเหตุขึ้นอาการหนักเลือดทั้งหัวเลยสมองเหมือนไหลออกมาตัวเองก็กรามค้างพูดไม่ออกจริงๆแล้วไม่ได้มีแผลอะไรเลยไม่เป็นอะไรค่ะเป็นเพราะหมูกระทะ
รีบขนาดนี้ไม่รู้ว่างงหรือหิวหมูกระทะกันแน่เนี่ย
ขอขอบคุณคุณวิลาสินีกิจโอภาสพยาบาลวิชาชีพชำนาญการพิเศษเจ้าของเรื่องคิดว่าสมองไหล